สไลด์
โอ้ใส่ผักแล้วพี่น้อง มันแสบแท้ตัวครับเสียบ
ห่วย คันบ่แซ่บไปเตะเมียผมโดดครับ
ไว้มาสั่งวะ
โอ้เพื่อนเสียบสมพันธ์ครับเฮ็ดเลย
ครับ
โหดแต่ว่า
เฮ็ดอยู่ด่านเฮ็ดได้ครับมื้อนี้
โอ้บ่ครับ
วันนี้อยู่ที่ร้านเล็กปลาเผานะครับ เมียงปลาได้เนาะ
โอ้ยคันบ่แซ่บเด้เสียบเด็ดด้วยครับ
โอ้หอมสไลด์แห้งครับสไลด์ออก กินออกขมขมหอมหอมขมครับตรงนี้
โอ้
แต่กินก็ผมน่ะผมตดมากันครับ
ว่าครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
โอ้สีสัน ตำมียังนี่ครับ เซฟนิ่ง
ตำหอยครับ
ตำหอย
ครับ
โอ้ผมได้แตกเลยพี่น้อง หอมปลาแดกปลาแดกเมนูครับตัวนี้
แม่นครับ
เซฟเล็ก
แซ่บ
เอามาจากเมนูครับปลาแดก
แจ๋ว
แก้ว มันคือน่ารับประทานใช่วะ มันเป็นจังไดฝีมือมัน
ลองชิมเบิ่ง ที่มึง
เดี๋ยวซิไม่เด้อครับเซฟ
ครับผมครับ มีตำเชฟนิ่งเชฟนิ่งเชฟนิ่ง
ใส่สูรสหลายอยู่บ่
บ่ครับ
ห่วย
ต้นรวงมาจากของกิน
สิบ่แซ่บได้ถ้าใส่บ่หลาย
ไม่ใช่คุณสู้อยู่
แม่น อู้ตอนบางใหญ่หนึงพุ่นน่ะ
ครับครับมา
หอยเชอรี่
เดี๋ยวสิไปอยู่เมื่อกี้ เป็นไงครับ
เต็มปากเต็มคำขนาดพี่น้อง
สุดยอด
ครับบ่
เชฟแม่ให้ชิมแน่ชิมแน่ เดี๋ยวว่า
ของแท้เขา
ครับ
เป็นน้ำปลาแดกวะเนาะ
ไม่แดกไม่แดกไม่หนูไม่หนูหนู
ปลาแดกเมนูให้ยังก็แซ่บยังวะ ให้เขาลวดซอยยังแซ่บปลาแดกยังมาตำหุง ที่เมืองกันนะไอ้
ที่เมืองครับที่เมือง แล้วว่าการมาหุ้งเซฟหนิงครับ ขวานุกตอบอยู่นายผ่านนี่เป็นยังไง
เราจะเสียประกันมาฮะ ตัวนี้ออเดอร์มันบ่นี่นี่ออเดอร์
เอาเด้อ
นอกกว่านกหน้าผ่านก่อน
ต่อไปจะเบิ้ง ขวานุกตอบ โอเคต่อไป
นกยังครับ
นุกจอบครับ
มันจอบยังไงก็มันนกจอบ
ว่านุกอยู่บนนอนครับจอบเมื่อคืน
<laughs> ไม่ใช่ว่า
มันจะเอาเครื่องเนี่ย
มีอะไรให้ข้าวหอมแดงครับ
โอ้
เป็นไงที่มือ
นี่แหงใจวะ
เพชรสวงขนาด
อยู่บนนอนจอบเมื่อคืน
แซ่บหลายพี่น้อง
งอวันนั้นกระทรวงกันนี่
หอมแดงเอา
โอ้สมตำหอยอีดี
รุ่นหม้อได้กระทรวงนะรุ่นนี้ หม้อวันได้กระทรวง
หอมหมวกนี่
หอยหลายขนาด
หอมม่วง
หมวกหอมแดงก็มีกับหอมหมวกตัวนั้นเนาะ
ขอครับ
ได้หมอให้หมอหมอหน่อยเล็ก
อันนี้บักอีหยังกว่านี้เขาเอิ้นนี่ หน่อไม้หยังนี่
ในฝรั่งบ่
หน่อไม้อีหยังเขาเอิ้น
เออน้องเมย์ยังวะยังไงเกาหลี
หน่อไม้หน่อไม้หยังอยู่บ่ เหนื่อยหน่อยเนาะ
ต้องไปบ้านเฮานี่บ่ เอาไปบ้านเท่านี้
ทำไมบ้านบ่นี่ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
ยังมัน
โอ้เตรียมกล่องจำกับท้าเว้ย
คนบุญหมู่เฮ็ดแซ่บแม่คือตำบักหุ่งกับเส้นนี่
ก็เมื่อจำหุ่งกันที่เสียงมันหนูไม่แน่นี่
จะก้อยหอยบ่แซ่บบ่เนาะ
รู้แต่ว่า
<laughs>
แม่เรียบละ
แซ่บเสียบหลาแก้วก้อยหอย
ครับแบบ
เดี๋ยว
บุกจำหุ่งที่เสียงตั้มดอกแค่นี้
แม่นบ่ ย่านแพ้บ่
ยันแพ้ยันแพ้
แต่ว่าขั้นแก่หอยแปะเสียเด็ก
<laughs> โอ้สิเบิดแล้วพี่น้องข้าวเดียว แซ่บแห้ง กินได้หลายคนจังซี่แม่มันยังแซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
มาแดกแซ่บครับ
ตำแซ่บก็แซ่บเรียกอีกครับพี่น้อง
มาแดกเล่นลูกผมครับ
มันแซ่บน้ำปลาแดกว่ะ
เนี่ย ให้ตามกระแสบครับ จะเทสกวดขายครับ แล้วก็เป็กดินน้ำหมู่บ้าน
ห่วย ใช้น้ำเลยบ่ครับเสียมได้ผ่าน
ครับใส่แต่ควายแห้งครับ
โอ้
คันบ่แห้งน้ำสิแล้ว
โอ้ บ่เคยได้ยินสูตรนี้จักเทื่อพี่น้อง คั่วนกจอบ
ครับลูกจอบ
ขอท่าเลยพี่น้อง
หายากลูกจอบหายากคู่มือนี่
พี่ข้านจอบบ้านจ้ะ
แน่นครับ
<laughs> ใส่หยังนี่ครับเสียบ
ใส่หอมแดงตะไคร้ พริกแห้งจะใส่พริกดิบนะครับพอแซ่บ
พริกดิบบ่ให้ใส่
ครับกระเทียมอย่าใส่เด็ดขาดใช้รสชาติ
กระเทียมก็บ่ให้ใส่
หอมปาก แม่นครับ
ว้ายมาช่างว่าแท้บัดนี้
มันบ่ได้ตำบักหุ่งครับบ่ได้ใส่กระเทียม ใช้รสชาติ
ผมใส่ครับผมใส่อยู่เลย
ใช้รสชาติ
แน่นบ่ครับโอ้สูตรใหม่นั่นเลยเนี่ย
เสียรสชาติบัด โอ้หอมเครื่องเทศขนาดเสียบนายพราน ใส่มะเขือนำบ่เสียบ
ใช่ครับท่านนี้มาแข่งกันใส่มาแข่งครับ
ใบกะเพรา
ครับ
ผักสะไล
แม่นครับ
ซ้ำนี่บ่
ครับแต่ผู้มักขมมักสุ่ม
ผมก็ช่างว่า
ขั้นมักไอ้สุ่มแน่ก็ใบม่วงครับ
ใส่ใบม่วง
ครับ
ถ้ามักขมใส่ใบ
ใบสไลด์ครับ
สะไลโอ้
ขั้นมาขมมีดีกะสะเดาครับ
มีสองสูตรว่าซั่นจ้ะ
แม่นครับ
สูตรขมกับสูตรส้ม โอ้ปล่อยให้น้ำมันงวดเลยบ่ครับเสียบ
แม่นครับให้มันแห้งครับ
เอาเบิ่งพี่น้องสูตรนายพรานบ่คือบ้านคือเมืองเขา
ให้มันใหม่หมอจักหน่อยให้กินใหม่หมอ
เฮ็ดขัวสู้กิน ห้วยมันสิได้กินบ่บาดมันสิบ่ใหม่บ่
อย่าให้มันใหม่แห้งที่ครับ
มันสักว่า
ถ้ามันยิ่งนุกอะกินมือปืน
บุ้ย <laughs> มันหอมมานะ
แม่นครับหอมมือปืนนี่โอ้ยเสียแต่ใด
โอ้ยมันใหม่ๆคืออูปลาเนี่ยนี่บ่
แม่นครับให้มันใหม่ออกกินใหม่หมอจักหน่อยจะให้ใหม่จนไอ้กินบ่ได้นะครับ
โอ้ช่างว่า โอ้ยยามได้สิใส่น้ำกับสิมันสิใหม่หมอได้นี่
อีกจักหน่อยก่อนครับจักหน่อยครับ
เอาอีกบ่นี่
ครับให้มันบกกว่านี้ก่อน
ก็ช่างว่าแท้บัดนี้
จำไว้นะครับน้ำนี่ น้ำนัว
ห่วย มันสินัวได้ครับสิบ่ได้ใส่อีหยัง
นัวข้าวเดียว
บ่ใส่เกลือใส่หยังอยู่ที่นัวนะ โอ้ โอ้แห้งเขาเลยเนาะพ่อนะ
เริ่มนะครับเริ่มแล้วแม่นครับ ท่านผู้อันนี้ก็ใส่น้ำมันหมูน้ำมันพืชเท่านี้
โอ้บัวมันหอมบ่
ครับให้เครื่องมันหอมแต่ผมบ่มักน้ำมันพืชมัน
โอ้บ่มักมัน
ครับ
โอ้ขอทานนะครับพี่น้องอาหารคีน <laughs> โอ้หอมนะเสียบ
ครับได้เรื่องนะครับนี่
ตำดังเลยเครื่องตำดังเลย น้ำล้างโคกลงเลยบ่บัน
แม่นครับ
โอ้แต่น้ำล้างโคกนี่ก็เผ็ดปะโถเลยนั่น
ได้โคกกันนักว่าตายนะครับ
บ่ <laughs> โอ้โคกบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ต้องอุ้มเนี่ยนะอุ้มจะโคกนี่ไม่แห้งนะครับ
โคกเสียบเล็กว่านะ
แม่นครับ
โอ้ขอท่าละมัน
โคกเสียบเรียกปลาเผา
หัวคือเป็นคนมันสิบ่ข้าวบ่
บ่ครับข้าวเดียวเบิด สไลด์
โอ้ใส่ผักแล้วพี่น้อง มันแสบแท้ตัวครับเสียบ
ห่วย คันบ่แซ่บไปเตะเมียผมโดดครับ
ไว้มาสั่งว่า
โอ้เพื่อนเสียบสมพันธ์ครับเฮ็ดหยัง ครับโคตรแต่ว่า
เฮ็ดอยู่ด้านเทศด้วยครับมื้อนี้
โอ้บ่ครับ
วันนี้อยู่ที่ร้านเล็กปลาเผานะครับ เมียงปลาได้เนาะ
โอ้ยคันบ่แซ่บเตะเสียบเด็ดด้วยครับ
โอ้หอมสไลด์แห้งครับสไลด์ออก กินออกขมๆหอมๆขมๆครับตรงนี้
แต่กินก็ผมน่ะผมตดมาขันครับ
โอ้พอแล้วครับ
ว่าบ่ครับ
เป็นยังไงรสชาติ
คนบนขอมาได้ครับ
โอ้แซ่บครับ แซ่บ สุดยอดเลยครับเหมือนออมกบเนี่ย
โอ้ ช่างว่าเดี๋ยว
ออมกบบ่ครับหรือออมหนุ่ม
บอกเอาลูกจอบครับลูกจอบ
ออมกบก็สิใส่ผักกันนั่นตัวออมกบ
บ่ โอ้
นี่ลูกจอบไหมครับ
อุ้ยคือมีเสียงกบ
อึ้งทางไหนห้อง
อึ่งบ่แม่นอึ่งไอ้เทพเด็กบ่ครับ
อึ้งเอฟอึ้งผมเสี่ยงไว้ครับ
ยืนอยู่ดากเสียบเล็กครับ
เดี๋ยวจะฟัง
โอ้กินจนแล้ว
ครับลืมถ่ายคลิปตอนกินครับ
นี่ครับ
เบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แบบนี้ครับ หัวนกครับ
คนลูกจอบ
โอ้
นกจอบครับ
นี่ละ
กินจนแล้วจนคืนพ่อ
ไอ้บ่เคยเห็นลูกจอบ
หิวแห้ง
ครับ
หิวบ่ครับเสียบเล็ก
เอาเนี้ยสิบห่อครับ
อุ้ยพี่น้องข้าวเหนียว
สุดยอด
โอ้
คนลูกจอบครับหากินยาก
แซ่บหลาย
กินแล้ว
นกจอบมันเป็นแนวไหนครับนกจอบ
บ่เคยเห็นเขาเบิ่งครับ
โอ้ยขับไปเมืองเหรอ
เขาเบิ่งครับเป่าถังใน
โอ้
channel ลูกจอบ
นกจอบ
นกจอบบ่ครับโอ้
นก
โอ้มาสั่ง
ขยันครับขุดอย่างเดียว
ครับ
โอ้
นกจอบปั๊มเนี่ยผมเนาะ
สั่งว่า อันจอบยิ่งเลย
เดี๋ยวจอบนี่ครับลูกเนี่ย
มาสั่งว่า
เดี๋ยวไง เยี่ย
โอ้ย
เบิ่งเทียบหนึ่งครับ
สิบ่ยังฮอดหยังละบัดนี้
ร้อน ตายนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
บ่ยังหอดไอ้
โอ้ผักก็สิบ่เหลือเลยพี่น้อง
เดียว
ครับ
ที่ยังจะสวยอยู่หรอครับนี่
โอ้โหโทษแล้วบัดนี้
แซ่บเนี่ยครับตอนนี้
แต่หลายตัวน้ำ
ว่ามึง
พูด
ล่าช่องนะครับ พอ
ขอบคุณ
ครับ
พี่น้อง
พี่น้องรับส้มนะครับพี่น้องครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แซ่บแห้งครับมันเนี่ยครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แซ่บหลายคนนี้พูด ที่จะเสียไปอยู่ร่วมกันนะครับพี่น้องนี่
เอ้ย
วันนี้เสียบหลาก็มา
เวียกอยู่บ้านบ่เคยซอยแม่ มักคักแน่แท้น้อน้องสาว ไปเรียนเวียนแต่ผู้บ่าว ให้เขาสาวเขาบายอ่อนเฟซคุยบ่าวเบิดมือ อ่านหนังสือปวดหัวตาลายเว้ามาบ่ยุ่มบ่อาย ไปเรียนปวดหัว เอาผัวคงมีแฮง
One, two, three, come on! Come on, come on.